มาเลยครับมาเลยครับ เทื่อแรกของปีครับพี่น้อง อุ้ยหลังนี่ก็ขั้นโกงอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งตีละครับ อุ้ยเห็นดึงอยู่ครับ พูดครับพี่น้อง เป็นปลาคอครับ ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเก็บเบ็ดยามเช้าอีกครับ มื้อนี้ใส่เบ็ดบ่หลายนะครับ เบ็ดเก่าขั้น สิเป็นแต่คืออยู่บ่พี่น้อง ดูเหยื่อเขียดครับ เป็นเทื่อแรกครับพี่น้องครับ มาใส่อยู่ถุงหน้าครับ สิเป็นตะคือบ่ครับเบ็ดเก่าขั้นครับ ไปครับไปลุ้นน้ำกันครับ เบิ่งบรรยากาศยามเช้าทีละครับพี่น้อง ฝนลิ่นหลายมือแห้งครับ ตกก็ตกบ่แห้งแล้วครับทางบ้านผม ลิ่นลิ่นซื่อๆครับ ไปครับ นี่แหละครับ หลังแรกครับ เหยื่อยังเป็นอยู่ครับพี่น้อง เหยื่อก็หาอย่างแห้งครับเมื่อคืน ได้เขียดเก่าโตครับก็เลยมาลองใส่เบิ่งครับ ผมว่าสิบ่เก็บแล้วครับ เอาไว้ลุ้นยามแลงอีกครับพี่น้อง ขันเหยื่อยังเป็นครับ เผื่อยามแลงสิมีผลงานให้ครับ ไปครับไปลุ้นหลังที่สองกันครับ โอ้ผุนครับพี่น้อง หลังที่สองก็ยังคือเก่าอยู่ครับ นี่ครับ ส่งใส่เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงปลาอยู่ได้ครับพี่น้อง ยินเสียงปลาสวบอยู่ครับ มันหล่นอีกหลังอีกครับหลังที่สามครับ อุ้ย ขั้นหายครับ อุ้ยเบิ่งติละครับ เบิ่งติละพี่น้อง ขั้นจนโกงเลยครับ พันต้นเข่าครับพี่น้อง เป็นตะยูให้บ่ ครับลุ้นน้ำกันครับ อยู่ให้บ่อยู่ให้บ่ อู้อยู่ครับอยู่ครับ <coughs> เป็นปลาคอครับพี่น้อง นี่ครับ มาเลยครับแต้มหนึ่งครับพี่น้องเบ็ดเก่าขั้นครับ ได้แต้มหนึ่งเลยครับ ปลาคอใส่งามอยู่ครับพี่น้องครับ มาครับ เก็บก่อนพี่น้องจะไปลุ้นกันต่อครับ มาเลยครับมาเลยครับ เทื่อแหลกของปีครับพี่น้อง นี่แหละครับอยู่นี่เลยครับหลังหนึ่งครับ อุ้ยหลังนี่ก็ขั้นโกงอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งขั้นแต่ละครับพี่น้อง อุ้ยโกงอย่างแห้งเลยครับ ที่ว่ายังเปียกอยู่ครับน้อยๆอยู่ให้บ่อยู่ให้บ่ อยู่ครับอยู่ครับ ไหนล่ะ นี่แหละครับ แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง ใส่เดียวกันเลยครับปลาครับ มันหมานครับ ก็คืออยู่ครับพี่น้องเบ็ดเก่าขั้นได้2โตเลยครับ คืออยู่ครับ ปลาครับไปลุ้นกันต่อครับ หลังนี่ก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง พูนครับ เขียดยังเป็นอยู่ครับ บ่เก็บแล้วครับ เขียดแห้งที่หาอย่างนำครับพี่น้อง ลุ้นกันอีกครับ หลังนี่ก็ยังคือเก่าครับ พูนครับ เขียดยังเป็นคือกันครับ ลุ้นกันยาวๆเนาะครับพี่น้อง คันนี้อยู่ใสบ่ครับโอ้นี่ครับพี่น้อง คือเก่าครับ พูนครับ เขียดยังเป็นอยู่ครับ ขั้นนี้ก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ พูนครับ โดดเลยครับ เขียดครับ ก็ยังอีกขั้นสุดท้ายครับ นี่แหละครับพี่น้องขั้นสุดท้ายครับ อุ้ยเห็นดึงอยู่ครับ พูดครับพี่น้อง เป็นปลาคอครับ เห็นอยู่เนาะครับ ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ นี่ครับ ขั้นสุดท้ายครับพี่น้องหมานอยู่ครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนเด้อครับพี่น้อง จังไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านพุ่นละครับ แปลว่าปลาเขาเริ่มมีปลาแล้วครับพี่น้องครับ เดี๋ยวละครับ น้ำอยู่ทุ่งนาเริ่มมีแล้วครับพี่น้อง เบิ่งน้ำอยู่คลองเดี๋ยวละครับไหลยังคักเลยครับ ปลาก็สิขึ้นมาแต่คลองทั้งลางผุนแล้วครับพี่น้องครับ ผุนเป็นคลองที่ผมใส่เบ็ดตะกี้แล้วครับ ขึ้นมานำคลองหน่อยนี่แหละครับ ไปสิเข้าตามท่อเข้าหาทุ่งนาครับ ปลาครับ เดี๋ยวผมไปสรุปผลงานให้เบิ่งอยู่บ้านพุ่นละครับ เบิ่งใส่ปลาทีละครับ ใส่เดียวกันเลยครับพี่น้อง ก็ถือว่าหมานอยู่ครับ สำหรับเบ็ดเก่าขั้นครับพี่น้อง ได้ปลา3 ตัวครับ คืออยู่ ผ่านอยู่ครับ เดี๋ยวสิหาหัวไปใส่หลายๆครับพี่น้องมาที่นี่ครับ คลิปนี้ก็ซ้ำนี่ละครับ จึงได้ก็ฝากพี่ปานะอาซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ